สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง K Scoop ขอบสนาม Channel อัปเดตข่าวสาร การกีฬาฟุตบอลทั้งไทยและต่างประเทศ มีมาอัปเดตเป็นประจำทุกวัน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เริ่มกันเลยนะครับ
อัปเดตข่าวสาร ณ วันที่ สิบ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คอนซาโดเล่พบ โชนันเบลเบเล่ คอนซาโดเล่เฮ รอบแรก ห้า เกมเปิดบ้านเชือดโชนัน ชนาธิปไร้ชื่อ คอนซาโดเล่ซัปโปโรคว้าชัยเหนือโชนันเบลมาเล่ สองต่อหนึ่ง จากการเหมาประตูของไดกิคาเนโกะ ที่สนามฮัตชูเบสึ เป็นเกมคู่ระหว่างคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่ลงสนามไป ยี่สิบเอ็ด นัดมี สิบแปด แต้มอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง เปิดบ้านรับมือโชนันเบลมาเล่อันดับสุดท้ายของตารางที่มี เก้า แต้มจาก สิบเก้า นัด มิชา มิเฮโลเปโตวิชยังไว้วางใจโคจิโร่ นากาโนะผู้รักษาประตูดาวรุ่งร่างโย่งเฝ้าเสาแม้ที่ผ่านมาสองเกมจะเสียไปถึง เจ็ด ประตูก็ตาม โดยทางกวินธรรมสัจจานันท์ยังคงไม่มีชื่อในเกมนี้เช่นเดียวกับชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ยังไม่ผ่านการทดสอบความฟิต โดยแดนหน้าเลือกใช้แอนเดอร์สันโลเปสเป็นหัวหอกตัวเป้า จังหวะการยิงครั้งแรกเป็นของฝั่งทีมเยือน เมื่อทาริกขึ้นโขกเต็มใบ แต่ทางโคจิโร่นากาโนะปัดทิ้งออกหลังไว้ได้ในนาทีที่สอง เกมทำท่าทางเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ทางทีมเยือนกลับมาได้ประตูขึ้นนำดื้อๆ จากลูกยิงไกลระยะกว่า ยี่สิบห้า หลาของไดกิคาเนโกะ ที่ปั่นโค้งหนีมือ โคจิโร่นากาโนะเข้าประตูโชนันบุกนำ หนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่ สามสิบหก เจ้าถิ่นตามตีเสมอสำเร็จในช่วงท้ายครึ่งแรก โดยเริ่มจากลูคัสเฟอร์นันดิสยิงไปติดชาโตชิที่เคลียร์เส้นประตู แต่บอลทะลักเข้ามาชุตะหน้าขอบเขตโทษ แล้วยิงสวนไปเสียบทาคุโระเปลี่ยนทางเข้าประตู เกมกลับมาเท่ากัน หนึ่งต่อหนึ่ง ในนาทีที่ สี่สิบสอง นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ้าถิ่นเกือบได้ประตูที่สามจากจังหวะที่ทาคุมะอาราโนะตอกส้นให้ชุตะ หน้าประตูแต่ไม่มีจังหวะเข้าทำก่อนคืนกลับมาให้โยชิฮากิ ซัดด้วยซ้ายแต่ไปติดแนวรับของทีมเยือน ที่เคลียร์ไว้บนเส้นประตู ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูจบเกมคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะโชนันเบลมาเล่ สองต่อหนึ่ง คว้า สาม แต้มแรกใน ห้า นัด โดยขยับไปมี ยี่สิบเอ็ด แต้ม สำหรับเกมนัดต่อไปของคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะออกไปเยือนนาโกย่าแกมปัสในวันที่ สิบสี่ ตุลาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สรุปตาราง คอนซาโดเล่ซัปโปโร จากอันดับ สิบห้า ขึ้นมาเป็นอันดับ สิบสี่ แข่ง ยี่สิบสอง นัด ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด รวม ยี่สิบเอ็ด แต้ม รั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง ขอบคุณพี่น้องบอลไทยที่รักทุกท่าน ที่รับฟังรับชมจนจบคลิป ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง
เค สกู๊ป ขอบสนาม Channel เจอกัน อี พี หน้า ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ